เรียกได้ว่าเป็นคู่แม่ลูกผูกพันที่เป็นแฟนชื่นชมมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับน้องลิซ่าลลิษามโนบาลสมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK นะคะจากเกาหลีใต้กับคุณแม่จิตทิพย์นะคะซึ่งอย่างที่แฟนๆทราบกันเป็นอย่างดี ว่าคุณแม่จิตทิพย์นั้นถือว่ามีส่วนสำคัญที่คอย support นะคะสนับสนุนน้องลิซ่าในทุกด้าน จนปัจจุบันนะคะลูกสาวกลายเป็นศิลปินไอดอลซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างในปัจจุบันค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อล่าสุดมีภาพน้องลิซ่าค่ะที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจทัวร์คอนเสิร์ตอังกอร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะในไทยพร้อมด้วยคุณแม่ก็พากันลุยช้อปปิ้งเลย ที่ปากคลองตลาดแบบไม่มีหวั่นต่อสภาพอากาศนะคะที่ต้องบอกว่าวันนี้ตอนกลางวันนี่คือร้อนอบอ้าวมาก แล้วก็ฝนเนี่ยอาจจะตกลงมาได้ทุกเมื่อค่ะแถมอย่างที่ได้เห็นนะคะน้องลิซ่าซึ่งอยู่ในเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีน แล้วก็รองเท้าแตะคีบนะคะก็มาดแมนช่วยคุณแม่เนี่ยหอบหิ้วของนะคะต้องบอกว่าอย่างทะมัดทะแมงเลยทีเดียว โดยจากภาพบางส่วนนะคะเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ ซึ่งก็เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าค่ะที่ก็เก็บภาพเหล่านี้มาแชร์กับแฟนๆงานนี้นะคะก็เลยทำเอาแฟนๆเนี่ยที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมทัวร์คนนี้อยู่แล้ว ก็ยิ่งชื่นชมกันหนักมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าไม่เพียงเพื่อนร่วมวง BLACKPINK ที่บอกว่าเมืองไทยเป็นเหมือนเหมือนแบบบ้านหลังที่สองแต่เมื่อนี่นะคะคือบ้านเกิดน้องลิซ่าดังนั้นเมื่อได้กลับมาอยู่กับครอบครัวน้องลิซ่าก็จึงใช้ชีวิตแบบปกติทั่วไป เน้นให้เวลากับครอบครัวมากที่สุดเมื่อมีเวลาก็ได้กลับมาอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ค่ะขณะเดียวกันนะคะเหล่าบลิงแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตเองก็ชื่นชมพร้อมทั้งขอบคุณแฟนๆนะคะแล้วก็ผู้คนที่ได้พบเจอน้องลิซ่าตัวจริงที่ปากคลองตลาดนะคะที่บอกว่ามีการเว้นพื้นที่ส่วนตัวไม่เข้ามารุมล้อมน้องลิซ่ากับคุณแม่ระหว่างช้อปปิ้งดอกไม้และก็ข้าวของต่างๆในครั้งนี้ค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ อีกหนึ่งความฟินของเหล่า Blink นะครับ เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเจนนี่ แบล็คพิ้งค์ ก็มีการโพสต์ภาพบางส่วนหลังจากที่ได้ขึ้น World Tour Encore ในไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในภาพเซตนี้ก็จะได้เห็นว่าเป็นชุดที่เจนนี่เนี่ยสวมขึ้นโชว์โซโล่ในเพลง Moonlight ทั้ง สอง วัน รวมทั้งมีของโปรดจากเมืองไทยอย่างเช่นยาดมนะครับ แล้วก็ขนมขบเคี้ยวเวอร์ชัน BLACKPINK อีกด้วย เจนนี่ก็มีแคปชั่นประกอบโพสต์นี้บอกว่าได้กลับมากรุงเทพในรอบ สี่ เดือน เพื่อคอนเสิร์ต Encore ขอบคุณ Blink ไทยทุกคนสำหรับความรักและแรงสนับสนุนพวกเราตั้งแต่วันแรกนะคะ พวกเรารู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านของพวกเราเสมอทุกครั้งที่ได้กลับมา รักนะ ฉันรักเธอ ก็เขียนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ปลอนะบอกว่ารูปน่ารักน่ารักอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเหงื่อออกเยอะมากจากอากาศที่ร้อนมาก แต่ก็ยังพอมีรูปเซลฟี่อยู่บ้างก็เลยเอามาฝากกันค่ะ งานนี้ครับแฟนๆก็ปลื้มเลยเพราะว่าในโพสต์นี้เมื่อกี้ที่บอกกันไปแหละว่าเจนนี่เขียนคำว่าฉันรักเธอเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องนะครับ ก็อาจจะเป็นลิซ่าแหละที่เป็นคนแปลให้ ซึ่งในใน encore คอนเสิร์ตเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นมีช็อตหนึ่งที่ลิซ่าเขาก็แปล บอกว่าเจนนี่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ชอบผักชีนะครับแฟนๆในคอนเสิร์ตก็เลยทราบกันบอกว่าใครซื้ออะไรมาฝากก็อย่าใส่ผักชีแล้วกัน
อืม
โดยหนึ่งใน Blink ที่ไปงานนี้คือนิกกี้ณฉัตรนะครับก็เจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิปเจนนี่ในคอนเสิร์ต encore เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขียนแคปชั่นว่ารักยิ่งกว่าแม่ อีกครับคนนี้แฟนๆก็เข้าไปฮากันไม่ไหวเลยทีเดียวครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ